สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราหมูยนต์มานำเสนอขายรถยนต์เช่นเคยครับ วันนี้ผมมานำเสนอเป็นตัวของ Isuzu D-Max ครับ Highlander นะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำครับผม สีดำปี สองพันสิบสาม ครับ เป็นแคป Highlander ย้ำนะครับ เป็นปี สองพันสิบสาม สีดำโรงงานนะครับ ตัวนี้สวยเลยทีเดียวนะครับ เจ้าของมือเดียวครับ ภายนอกก็จะประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Z VGS นะครับ DVD ตัวนี้เป็นปี สิบสาม อยู่ อย่างที่ผมเคยพูดไปในหลายๆคลิปจะมีตัวนี้เป็นตัว DVD นะครับ จะมีกล้องหลังนะครับ มันจะเป็นกล้องแยกมาตรงนี้ ถ้าเกิด สิบสี่ ขึ้นไปก็จะมาอยู่บริเวณของมือจับแล้วนะฮะ ภายนอกนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะ รถสวยเลยทีเดียวนะครับ Z VGS DVD นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกแล้วนะครับ โอเคครับ เราจะไปเร็วกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันครับ โอเคครับ สำหรับเจ้าตัว D-Max คันนี้นะครับ แคปเปิดได้นะครับ อย่างที่มองเห็นเปิดได้ เก้าสิบ องศาเลยนะครับ เบาะหลังนะครับ ก็เจ้าของเก่านะครับ ตกแต่งมาเพิ่มเติมนะครับ เป็นเบาะนั่งนะครับ แล้วก็เบาะคนนั่งนะครับ ทั้งเบาะคนขับและคนนั่งจะเป็นเบาะกำมะหยี่ตรงรุ่นนะฮะ เป็นเบาะผ้านะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันนะครับ อ่า อย่างที่มองเห็นนะครับ ตัวนี้ฟิล์มเสื่อมแล้ว อย่าง อย่างที่มองเห็นใน ใน ในกล้องเลยนะฮะ ตัวนี้เนี่ยทางเราเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้นะครับ ครบเลยนะครับ ทุกบานนะครับ เปลี่ยนฟิล์มใหม่ให้นะครับ ไม่ต้องห่วงสำหรับลูกค้าที่ดูอยู่ในคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วยการ โทษนะครับ สตาร์ทเครื่องก่อนเลยนะฮะ โอเค โอเคครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ Z VGS DVD นะครับ สำหรับปี สิบสาม นะครับ ได้อะไรบ้างนะฮะ ก็คือง่ายๆเลยนะฮะ ก็จะมีในเรื่องของจอโรงงานนะครับ ที่จะมีในเรื่องของกล้องถอยนะครับ แล้วก็สามารถดู ดี วี ดี ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกระจกนิดนึง เพื่อให้แสงมันเข้ามาช่วยนะฮะ จะได้ดูไม่ย้อนแสง แต่ว่าตัวรุ่นนี้นะครับ จะไม่ได้ Airbag นะครับ มีแต่เบรกระบบ เอ บี เอส ให้นะฮะ ถ้าเป็นปี สิบสาม นะ ถ้าโฉมนี้ถ้าผมจะไม่ผิดต้องเป็น สิบสี่ ปลายปี ตัว Z VGS DVD ถึงจะได้ Airbag ด้วยนะครับ ในเรื่องของถุงลมนิรภัย สำหรับเจ้าตัวนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลครับ ไมล์แท้นะครับ การันตีนะครับ ไม่มีกลับกอแต่อย่างใดนะฮะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ จะยังไม่เป็นมัลติฟังก์ชันแต่ว่าได้หุ้มหนังนะครับ เรียบร้อยแล้ว สภาพของพวงมาลัยเนี่ยอย่างที่มองเห็นนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยมากๆครับ ไม่มีริ้วรอยของการฉีกขาดหรือว่าถลอกของพวงมาลัยเลยนะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับ เปิดปิดแอร์ปกตินะครับ ไม่ใช่แอร์ออโต้แต่เป็นแอร์แบบปรับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็กระจกไฟฟ้านะครับ ปกตินะฮะ ปรับไฟฟ้ารุ่นนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละครับ Isuzu เจ้าตัวนี้ แล้วก็มีในเรื่องของที่มองเป็นไฟมองแผนที่นะครับ แล้วก็ที่เก็บแว่นนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับ ห้า สปีด นะครับ เป็นตัว ห้า สปีดนะครับ ย้ำ เดี๋ยวเราจะไปดูในห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอเคครับ มาดูในห้องเครื่องกันต่อเลยนะฮะ สำหรับเจ้าห้องเครื่องคันนี้นะครับ เดิมเช่นเคยนะฮะ แต่คันนี้มีการเก็บสีมาบ้างนะครับ อย่างที่มองเห็นนะครับ ตัวหัวน็อตฝากระโปรงเนี่ยมีริ้วรอยบ้างบ้างบ้างนะครับ เห็นไหมครับ บางๆมีการแกะทำสีเนื่องจากรถคันนี้นะครับ เดิมทีเนี่ยเป็นรถใช้ต่างจังหวัดเนาะ เจ้าของเก่าเลี้ยงไก่ มันเลยมีการขีดข่วนของตัวฝากระโปรง จึงทำให้เจ้าของเก่าเนี่ยต้องการที่จะเก็บให้มันเรียบร้อย แต่เป็นฝากระโปรงเดิมนะครับ ย้ำนะครับ เป็นฝากระโปรงเดิมเราดูยังไงนะฮะ เรามาดูตรงนี้ครับ อันดับแรก สติ๊กเกอร์จะต้องอยู่เช่นเคยนะครับ และในเรื่องของรางน้ำนะครับ ที่เขาชอบพูดกันนะครับ ตัวนี้ที่นิ้วผมชี้อยู่เนี่ย จะต้องเป็นรอนนะครับ สวยอย่างนี้เลยนะฮะ เวลาเราดูเนี่ย เวลาเราดูรถมือสองเนี่ย เราดึงดูอย่างนี้ได้เลยนะครับ เปิดดูอย่างนี้นะครับ จะเห็นว่ามันจะต้องเป็นรอนเดิมโรงงานอย่างนี้นะฮะ แล้วก็อย่างที่ผมแจ้งในหลายๆคลิปนะครับ ว่าห้องเครื่องเนี่ย สีห้องเครื่องเนี่ย อย่างที่เรามองเห็นคันนี้นะฮะ มันจะต้องเป็นสีเบสนะครับ คันนี้ผมยังไม่ได้ล้างด้วยซ้ำเลย ให้เราดูเห็นชัดๆ มันจะต้องเป็นสีเบสอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่สีภายนอกตัวรถอย่างนี้ หากมีสีภายนอกตัวรถอย่างนี้ เข้ามาภายในห้องเครื่องปั๊บเนี่ย แสดงว่ามันมีการแกะหรือว่าแก้ไขเข้ามาถึงห้องเครื่องนั่นเองนะครับ คานหน้าก็สวยครับ เนี่ยเม็ดอาร์คนะครับ ริ้วรอยนะครับ หัวน็อต เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู เนี่ยชัดเจนครับ ไม่มีริ้วรอยของการขยับ สวยครับ คันนี้ ชัดเจนนะฮะ ตัวนี้เป็นตัว วี จี เอส นะครับ เทอร์โบแปรผันแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูท้ายด้วยนะครับ เพราะว่าหลายคลิปผมไม่ค่อยได้ถ่ายท้าย เพราะว่าบางที ลูกค้าหลายท่านไม่ได้สังเกต แต่รอบนี้ผมจะถ่ายท้ายด้วยนะฮะ อย่างท้าย อีซูซุเนี่ยจะสังเกตง่ายๆนะครับ มันจะต้องมีเม็ดอาร์คอยู่ตรงนี้นะครับเสมอ แล้วสีเนี่ยจะต้องต่างกับข้างนอก คือตรงนี้จะเป็นสีออกเงา แต่ภายในจะต้องเป็นสีด้านนะฮะ บ่งบอกถึงการที่รถคันนี้ไม่ได้มีการเคลียร์สีเข้ามาทางนี้ หรือว่ามีการชนเข้ามาแต่อย่างใดนะฮะ เนี่ยฝั่งนี้ก็จะเช่นเดียวกันนะครับ จะต้องมีเม็ดอาร์คนะครับ อ่ะ โอเค ชัดแล้วนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปสรุปราคาเจ้าตัว Isuzu D-Max คันนี้กันนะครับ ครับผมสำหรับเจ้าตัว DMAX HILANDER คันนี้นะครับ ทางเราเสนอขายอยู่ในราคาที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาท ย้ำนะครับ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาท ตัวนี้เป็นปี สิบสาม แคปยกสูงนะครับ ยางสี่เส้นเนี่ยอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะฮะ ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เป็นยางปี สิบเก้า ยังถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ทั้งนี้นะครับ หากเราต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับ อยากสอบถามจัดไฟแนนซ์นะครับ โทรมาได้เลยครับ ที่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง ขอบคุณมากครับ และหากไม่อยากพลาดรถมือสองสภาพดีนะครับ จากโคราชบายหมูยนต์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ